พร้อมนะครับ พร้อมนะครับอิเหนาแทงกิจ นะครับ อิเหนาแทงกิจสลับฟันปลาไปนะครับใช้ศอกตีบริเวณชายโครงนะครับ อิเหนาแทงกิจสลับฟันปลาและใช้หมัดนะครับต่อยออกไปนะครับ อิเหนาแทงกิจ เปิดหมัดแล้วตีลงมานะครับ ชวาซัดหอก นอกนะครับสลับฟันปลาออกไปแล้ว นะครับ ชวาซัดหอก นะครับเมื่อกี้ใช้ศอกนะครับตอนนี้ใช้หมัดนะครับ เอราวัณเสยงาเปิดหมัดนะครับแล้วใช้หมัดเสยมานะครับเอราวัณเสยงา เสยด้วยศอกนะครับเมื่อกี้เสยด้วยหมัดนะครับ หักปีกหง นะครับใช้ศอกกระแทกเข้าบริเวณที่หัวไหล่ อาศัยแรงคู่ต่อสู้นะครับหงปีกหักเป็นการหักแขนคู่ต่อสู้นะครับ เราระวังหัวด้วยนะ ซ่อนเงื่อน เป็นการหักแขนคู่ต่อสู้นะครับนะครับ มาดูทุ่มทับจับหักนะครับ พานาง แก้หมัดด้วยการทุ่มนะครับทุ่มด้วยสะโพกลงมาเอาเข่าทับนะครับเป็นการทับเอาเอาขาหักแขนนะครับ ทศกัณฐ์พานางเป็นการทุ่มโดยการปัดขาลงมาข้างเดียวนะเมื่อกี้ทุ่มด้วยสะโพกนะครับทุ่มแล้วทับลงด้วยเข่านะครับเอาขาหักแขนนะครับ ทศกัณฐ์พานาง ทุ่มด้วยการปัดขาเข่าขาลงมาทุ่มแล้วทับด้วยเข่านะครับใช้ขาหักแขนอีกนะครับ ทศกัณฐ์พานาง ทุ่มด้วยการจับขอบกางเกงทุ่มนะครับพลิกสังเกตนะครับว่ามวยไชยาเป็นมวยใช้ศอก เพราะฉะนั้นจะใช้ศอกเป็นอาวุธหลักนะครับ ทศกัณฐ์พานาง รัดคอและทุ่มนะครับ จับและหักทุ่มรัดคอลงมานะครับ พยัคฆ์สะพายควาย เป็นการหักคอหักหักหลังคู่ต่อสู้นะครับ ยักษ์สะพายควายแก้เตะ หักคอเอราวัณ หักคอคู่ต่อสู้นะครับแก้หมัดด้วยการหักคอนะครับ หักคอเอราวัณเสือลากหางลงมาด้วยเสือลากหางใช้ศอกตีที่ใบหน้านะครับ หักคอเอราวัณ หักคอปั๊บใช้เข่าตีนะครับ หนุมานแบกแข้ง หนุมานแบกแข้ง ลงนะลงด้วยเสือลากหางนะครับ ยันเอราวัณระวังตกด้วยอ่ะ ระวังตกระวังตก
อ่าตกเหียนะ
นะครับท่านี้นายป่องยำนนทองนะครับ ได้ชื่อว่าหมื่นมวยมีชื่อนะครับ โดยการใช้ท่าเสือลากหางนะครับใช้ขาหักขานะครับท่านี้นะครับ กวางเหลียวหลัง นะครับ กวางเหลียวหลังใช้ศอกกดนะครับ พระรองพระรามหักศร แก้หมัดด้วยการหักแขนนะครับใช้ขาหักแขนนะครับใช้ศอกตีนะครับ พระรามหักศร ปัดขาลงมานะครับ ใช้แขนแขนนะครับ พระรามหักศร
เชื่อ
ปัดลงมานะครับใช้ใช้ขาหักแขนนะครับ มัดข้าวต้ม จับนะครับใช้แขนหักแขนนะครับกดนะครับ
เดี๋ยวขอมัดก่อนครับ
มโนลาคายสอน แก้เตะนะครับ นาคาบิดหางแก้เตะด้วยการจับขาและบิดขานะครับจะใช้เข่าแทนที่บริเวณเส้นปัตตคาดนะครับ
ครับในช่วงที่ชมอยู่นะครับก็ซื้อบัตรนะครับกาชาดนะครับมา
นาคาบิดหาง ยวนทอดแห
กาชาดครับผม สาวบาทสาวบาท
ปลาดุกยักษ์เฮี้ยงแก้เตะด้วยปลาดุกยักษ์เฮี้ยงแก้ตีเข้าบริเวณที่ปัตตคาดหรือที่ตีน่องนะครับ ปลาหมอแทงเหงือก สักพวงมาลัย สักพวงมาลัย หักหัวไหล่ด้วยการสักพวงมาลัยลงมานะครับ หักแขนด้วยสุดายุชิงนางต่อยมาปั๊บใช้แขนหักแขนนะครับลูกนี้นะครับสุดายุชิงนางนะครับ สุดายุชิงนางสีดานะครับหนุมานถวายแหวน ท่านี้นะครับท่าที่ทำให้มวยไทยเปลี่ยนจากการคาดเชือกมามามาใส่นวมนะครับโดยนาย นายเจียแขกเขมรชกนายพรยังมาเสริฐถึงแก่ความตายนะครับจึงได้มีการเปลี่ยนจากการคาดเชือกมาใส่นวมและใส่ถุงเท้าด้วยแต่เนื่องจากว่าการใส่ถุงเท้าเนี่ย ทำให้ชกเนี่ยเกิดการลื่นนะครับก็เลย ไม่ใส่ถุงเท้า แต่ว่าเปลี่ยนจากคาดเชือกมาใส่นวมนะครับขแมครับเสาขแมครับเสา หักคอลงมานะครับ ขุนศึกตีทวน ขุนศึกตีทวน แก้หมัดด้วยด้วยด้วยใช้ทักแท้เตะนะครับ ไกรสอนข้ามห้วย ขุนค้อนตีทั่ง ช้างฉีกไม้ เป็นการหักอย่างหนึ่งนะครับ